จริงๆตั้งใจจะขอเบอร์เขาใช่ไหม
ใช่ครับผม
แต่เขานึกว่าขอเบอร์ร้านเขา
ใช่
อะไรจอย ผู้ชายมาจีบไม่รู้เรื่องเลย
ไม่รู้ค่ะก็ ไม่ได้คิดอะไรตอนนั้นไม่ได้คิด
ไม่ได้คิดอะไร ไม่ได้คิดอะไรให้เบอร์เขาไหม
ไม่รู้จักเขาก็ไม่ให้
ไม่รู้จักไม่ให้
ให้นามบัตรไป
ให้นามบัตรแต่ว่าเป็นนามบัตรของร้าน
ใช่
ให้นามบัตรของร้านไปใช่ไหมครับ
ค่ะ
แต่บอกเอ้ยนี่ไม่ใช่เบอร์ you
เออไม่ใช่เบอร์อยู่แล้วเขาว่าไง
ก็ต้องบอกเอ้ยสุดท้ายก็ยอม
ก็
เหรอฮะ
สุดท้ายให้เบอร์มา
เหรอ
เขาก็กลับไปก่อน
อ๋อกลับไปก่อน
ให้แล้วก็เขาก็เดินกลับไปคือหนูคุยกับเขาไม่รู้เรื่อง
เออ
ก็หนูก็เดินหนีเดินเข้าร้าน
เขาคุยภาษาอังกฤษเหรอ
<laughs> ไม่ค่ะเขาคุยภาษาไทยแหละแต่
แต่เร็วพูดไม่รู้เรื่อง
ใช่พูดเร็วมาก
และอย่างพอเป็นฝรั่งเห็นแล้วไม่อยากจะคุยด้วยเลย
ไม่ชอบเลยอะไรเงี้ย
เออ โอ้ยฉันมะละกอชัดๆเธอฝรั่งไม่เอาไม่เอา
แบบ อ้าวไม่ใช่มะละกอแห้วอะ
มะละกอแล้วโถน่าสงสารน่าสงสาร
ก็แบบ
คือเข้ามาคุยด้วยก็เลยไม่ได้คุยด้วยแต่ปีเตอร์กลับมาขอเบอร์อีกทีนึง
ไม่คุย
ต้องไปอีกรอบนะครับ
หนูคุย
ต้องมาอีกรอบ
ใช่ครับ เพราะว่าเราไม่ได้ไปที่นั่นบ่อยเท่าไหร่มันไกลจากบ้านหน่อยเราถ้าไม่ได้ไปคุยวันนั้นไม่รู้จะกลับไปที่นั่นอีกเมื่อไหร่
อ๋อ อ่า
ก็เลยอ่ะกว่าจะกลับวันนี้ก็ไปคุยอีกรอบดูดิ
ขอให้ได้
ก็เลยเข้าไปคุย
แต่ต้องขอเบอร์ให้ได้
โชคดีเขาก็ยอมรอบที่สอง
อ่า
หนูยังไม่ได้กลับบ้านเลยเขาก็โทรมา
โทรเลย
คือหนูยังเขาถามว่าเลิกงานกี่โมงหนูบอก3 ทุ่ม
อ่า
เขาก็3 ทุ่มเขาก็โทรมาเลย
เออ
หนูก็ยังอยู่ในห้างอยู่เลย <laughs> ยังไม่ได้กลับบ้าน
เขาว่าไงเขาว่าไง
ก็โทรมาถามว่าอายุเท่าไหร่ทำงานที่นี่นานยังอยู่กับใคร
อ่า อ่า
ครอบครัวมีใครมั่ง
อ๋อ
ถามเยอะถามแบบทุกอย่าง
ถามละเอียดเลย
ใช่มีครอบครัวยัง
เหรอ
หนูก็บอกทุกอย่างกัน
เอาตายแล้วเขาถามหมดเราก็บอกหมดเหมือนกัน
ใช่ค่ะหนูก็บอกทุกอย่างเหมือนกัน
และท่านผู้ชมครับที่จอยบอกคือจอยจะบอกความจริงทุกอย่างนะครับคือบอกความจริงว่าหนูเคยแต่งงานแล้ว
ใช่ค่ะ
บอกเลยใช่ไหมวันนั้นเลยเคยแต่งงานแล้วมีลูกยัง
ใช่ค่ะ บอก มีลูกแล้ว
มีลูกแล้วลูกกี่ขวบ
2 ขวบ
ลูก2 ขวบเป็นผู้ชายผู้หญิง
ผู้ชายค่ะ
ผู้ชายดื้อไม่ดื้อ
ก็นิดนึง
นิดนึงบอกหมดเลยทำไมถามหมดเลยปีเตอร์
ก็อยากจะรู้ก่อนเพราะว่า
วันนั้นเลยเนี่ยนะ
ก็นั้นอายุเท่าไหร่นะจำไม่ได้แต่ว่าอายุมากพอแบบไม่อยากเสียเวลาเยอะ
อ๋อเหรอ
คุยแต่แรกมันจะไม่ work ไม่เป็นไรโชคดีก็ให้โชคดีแล้วกันแต่คุยไปเบื้องต้นคิดว่าเออคนนี้น่าสนใจก็คุยกันต่อ ใช่ครับ
เดี๋ยวก่อนเขามีลูกแล้ว
ตอนนั้นคุณ37
นะ
ใช่
แล้วก็ยังอุตส่าห์อยากจะคบกับเขาอีก
ก็ต้องยอมนะฮะตอนที่รู้ว่าเป็น เป็นแม่ของลูกแล้วก็ถ้าคบก็จะมีภาระมากกว่าคนทั่วไปที่คบอยู่แต่รู้สึกยังไม่จะตัดโอกาสลองคุยกันดูอีกหน่อย
ลองคุยก็เลยโทรศัพท์คุย
ไม่ให้เป็น ใช่ครับผม
ก็เลยโทรศัพท์คุยกันตลอด
ใช่ครับ
30 นาทีขึ้น
แล้วคุยหลายครั้งไหม
คุยวันละครั้ง
คุ
วันละครั้ง
ยวันละครั้ง
หนูไม่ว่างรับโทรศัพท์เขาหรอก
อ๋อเหรออ๋อไม่ว่า
แบบไม่รู้ว่าเขาโทรมามั่งเปล่านานๆจะโทรอะไร
อ๋ อเหรอ
บางทีโทรมาก็ไม่ได้รับ
รู้ไหมเขาจีบ
ไม่รู้ค่ะ
แล้วคิดว่าเราโทรเพื่ออะไร
รู้ ไม่รู้ไม่รู้ก็
ไม่รู้เหรอ
ไม่รู้
แล้วเดี๋ยวก่อนมันว่างมากไงเราถึงโทรหาแต่เขาอ่ะ
ก็มีบางจังหวัดที่ว่างยาวบางจังหวัดที่งานยุ่งมันแล้วแต่
เออ เออ
ครับผม
แต่อยากโทรหาคนนี้
แต่หนูไม่
อยากโทรหาอยากคุยอยากรู้จักกันมากขึ้นไปเรื่อยๆแล้วใช้เวลาด้วยกันเมื่อไหร่ก็สนุกดี
อ๋อ
ก็เลยอยากจะเจออีกอยากจะเจออีก
หมายถึงคุยกับผู้หญิงคนนี้ยังไงก็สนุกทุกครั้ง
อืม
ก็เลยอยากจะเจอก็คุยไปเรื่อยๆจอยขาพอจอยรู้ว่าเข้ามาจีบจอยไปบอกแม่ใช่ไหม
ใช่ก็เลย
ก็ไปบอกแม่แม่เลี้ยง
ใช่ไหม ไปบอกแม่เลี้ยงซึ่งแม่เลี้ยงที่ว่าเนี่ยเป็นแม่เลี้ยงที่ดีกับเรามากๆ
ใช่เขาดูแลแบบพาไปโรงพยาบาลอะไรประจำ
ทำทุกอย่างเป็นแม่เลี้ยงที่ดีมากๆโชคดีมากๆนะชีวิตนะเขาก็ดูแลแล้วจะไปบอกแม่หรือเปล่าว่ามีฝรั่งมาจีบจำได้ไหม
ใช่ ค่ะ ก็บอกค่ะให้เขาดูรูปด้วยอะไรเงี้ย
เออเออ
บอกเนี่ยคนเนี่ยคนใครไม่รู้
เออเออใครไม่รู้
<laughs> ใครไม่รู้
เขามาจีบ
เขามาขอเบอร์เขาโทรมาคุยแล้วเขาชวนไปกินข้าวแม่เลี้ยงบอกใครเนี่ย
เออ เออเออเออ
เอ่อสายตาเขาดีหรือเปล่า
เออเออเออแม่เลี้ยงพูดว่าสายตาเขาดีหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
เออ
สายตาเขาดีไหมอ๋อเขามองแชทอยู่เหรอ
อืม
ก็มอง
อ๋อเขามองชัดอยู่มองชัดอยู่ แล้วจอยพูดกับแม่เลี้ยงอันนี้คำนี้ผมชอบมากเขาจะมาหลอกเราหรือเปล่า
หรือว่า
แม่เลี้ยงตอบว่า แกมีอะไรให้หลอก ใช่ไม่ใช่
ใช่ใช่ค่ะ
แม่เลี้ยงบอกแกมีอะไรให้เขาหลอก
แล้วก็บอกไม่มีอะไรให้หลอกหรอก
เออเออ
แต่ว่ากลัวกลัวแบบว่าเขาไม่ได้จริงจังด้วยไม่ได้จริงใจอะไรเงี้ย
อ๋อกลัวไม่จริง ไม่จริงใจ
ใช่ค่ะ
แต่ก็คบกัน
ก็คุย
อืม
ไม่ เป็นเพื่อนคุยกันไปก่อน
เออเออเออ
กับเขาอย่างเงี้ย
แต่ในที่สุดก็ตกล่องป่องชิ้นภาษาไทยตกล่องป่องชิ้นไปครับตกในที่สุดก็ตัดสินใจอยู่ด้วยกัน
อืมครับผม
อยู่ด้วยกันใช่ไหมครับ
ใช่ครับสุดท้ายก็เป็นอย่างนี้แหละ
สุดท้ายก็เป็นอย่างนี้ไอ้คำว่าสุดท้ายก็เป็นอย่างนี้อยู่มาอยู่ด้วยกันเนี่ยมาทั้งหมดตอนนี้กี่ปีแล้วครับ
จะสิบเท่าไหร่นะ
ตอนนี้14 ปีพอดี